อนที่ฝนพรมเธอคิดถึงกันบ้างไหมี่ตอนที่ไม่ไดีเจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใกล้เป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไมุ่บใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช่าอยากกลับไปศพลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเอ็กมีฝนพรมไปกอดเธอ ฉันได้แต่ส่งความคิดถึง่องลอยไปพัดไปหาเธอนะคนที่อยแสนไกลทำไม่น้าฝนต้องหนาวต้องเน็บโน้หัวใจหงพาเป็นสีพื้นก็ยังไม่อุ่น,นหัวใจเนินนานรอวันที่จะได้เจอเธอฉันฝันละมาว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างแล้วจินแต่นาเป็นวันใจเธอถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเลย จะกอดในหายคิดถึงเลยในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมนี่ตอนที่ไม่ได้เจอเ้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใกลเป็นห่วงเธอฉันกกว,ว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคกัน สุขใจเธอที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช่าอยากกลับไปศพลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเอี๊มนี่ฝนพรำไปกอดเธออยา่าใจคนไกลก็มีแต่เธอนะาคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาเอาไว้ในตอนที่เคียงข,งข้างเธอ ถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอก็จะคือวันใจตลอดเย็นนี้ฝนพรมไปกอดใครนะเธอเย็นนี้ฝนพรำไปกอดใครในวันที่ฝนพรำจะคิดถึงกันบ้างไม่ เธอนั้นเป็นอย่างไรคนใกล้เป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุกใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปศอบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยเอยียกมีฝนพรมไปก่อนในวันที่ฝนพรมเธอคิดถึงกันบ้างไหมนี่ตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเปน ก็ว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขออกก็จเธอทางใจคุยกันผ่านไม่ก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปสบลงตรงที่ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยีากมีฝนพร้อมไปกอดเธอ